เข้าสู่รายการวิเคราะห์ปกสลากหรือว่าเราจะแปลปกสลากกันพร้อมกันสำหรับงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเนื้อหาของปกสลากนะคะแน่นอนว่างวดนี้หลายคนรอสำหรับเลขกำลังวันค่ะงวดนี้หวยออกวันอังคารตรงกับวันขึ้น4ค่ำเดือน5ค่ะ เลขกำลังวันตัวเด่นปักหลักนะคะซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลครบถ้วนแน่นอนค่ะใครที่ดูตอนนี้ซื้อตามเลข4แล้วก็เลข5ค่ะงวดนี้หวยออกวันอังคารนะคะใส่เลข3เข้าไปค่ะและตามด้วยเลข1นะคะก็คืองวดประจำวันที่1เมษายน2568ก็จะได้เลข4ตัว4531ค่ะ ใครที่ชอบรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากพิมพ์คำว่า4531มาที่ใต้คลิปนี้นะคะก็ขอให้มีโชคกับเลขกำลังวันในรอบนี้เลยค่ะสำหรับเลข4531อาจารย์จับคู่รวยนะคะเป็น45 43 41 53 51และ31ค่ะ6ตัวนี้เป็นตัวในตัวรวยจากเลขกำลังวันได้เลยแต่แน่นอนว่าวันนี้มาวิเคราะห์ปกสลากกันปกสลากรอบนี้นะคะเดินทางไปถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เอาเป็นว่าเรามารู้จักที่มาของวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยกันก่อนนะคะสำหรับชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยนะคะมีลักษณะเป็นภูเขาหินลูกรังค่ะโดยพื้นที่เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งไม่ค่อยเหมาะกับการทำเกษตรเท่าไหร่ค่ะโดยจะมีหน่วยงานราชการเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งเพาะปลูกมะม่วงหิมพานต์นะคะซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะคิดค้นก็เริ่มกันมาตั้งแต่ปี 2520 จนถึงในที่ดินที่แห้งแล้งที่มีมะม่วงหิมพานต์อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะก็ต้องบอกว่ากว่าจะเดินทางมาถึงตรงนี้โอ้โหเราผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันนะคะชุมชนพี่น้องอุตรดิตถ์วิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยอยู่ที่ตำบลท่าปาอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และเอาเป็นว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็ต้องมารู้จักมะม่วงหิมพานต์ใครรู้จักเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้างคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อร่อยติดเบอร์ต้นๆของเมืองไทยก็อยู่ที่ท่าปานะคะเพราะว่ามีรสชาติหวานมันเนื้อแน่นอร่อยใครที่ได้กินนะคะติดใจมากๆถือว่าซื้อเป็นของฝากก็ได้ซื้อไปกินซื้อไปทำขนมก็ยังได้ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะชาวบ้านอำเภอท่าปาก็หันมาปลูกมะม่วงหิมพานต์กันมากขึ้นซึ่งขยายพื้นค่ะขึ้นชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปชื่อดังสร้างชื่อเสียงให้พี่น้องชาวอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยค่ะรัฐบาลสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยนะคะแน่นอนว่าขึ้นปกเป็นรูปนี้เลยค่ะก็จะเห็นตรงนี้นางบุญกับนายบุญนะคะสวยๆหล่อๆอยู่ตรงนี้ผู้หญิงนะคะตีเป็นเลข2ค่ะถ้าเป็นผู้ชายนายบุญตีเป็นเลข3เอาเป็นว่ามีทั้ง2ทั้ง3เข้ามาลูกค่ะสีเขียวเห็นชัดเจนแบบนี้นับไปพร้อมกับอาจารย์นะคะจะมีอยู่2ลูกสีเขียวถ้ารวมกันก็จะเป็น6ลูกค่ะเอาเป็นว่ามี6มี4 2อาจารย์ตีเลขให้เลยก็คือ2 4 6 6 4 2 3 ตัวตรงเน้นเลยสำหรับเลขของมะม่วงหิมพานต์นอกจากเลขของมะม่วงที่อยู่ข้างบนปกสลากแล้วก็ตีเลขต่อเนื่องเลยค่ะสินค้าโอท็อปของชุมชนบ้านหาดไก่ต้อย นับรวมกันมีทั้งหมดเล็กนะคะจะมีอยู่2กล่องด้วยกันค่ะมีแยมที่เป็นมะม่วงหิมพานต์2กระปุกนะคะแล้วก็ยังมีเมล็ดหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อยู่ข้างนอกวางอยู่ข้างนอกตรงนี้นับพร้อมกับอาจารย์ส้มมีทั้งหมด20เม็ดนะทุกคนก็คือ20นั่นเองนะคะนับพร้อมกันเลยอยู่ในภาพนี้ตีเป็นเลขอะไรบ้างจากข้อมูลที่อาจารย์ส้มนำมาให้วันนี้ขอตีเลข2ตัวให้ก่อนนะคะตีเลขจากปกสลากงวดนี้1เมษายน2568ตีเลขเป็น2002 4004ค่ะและอีก1ตัวตัวไปกลับนะคะก็คือ8448นั่นเองนะคะกับ21นะคะเลขข้อมูลชุดนี้มีโอกาสที่จะออกรางวัลเลขท้าย2ตัวและรางวัลที่1พี่น้องคนไทยใครที่ดูรายการนี้ใต้คลิปนี้หรือใครที่อยากให้อาจารย์เน้นเลขให้3ตัวตรงๆจากรายการวิเคราะห์ปกสลากง่ายๆพิมพ์คำว่า4531นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะพิมพ์คำว่า4531มาที่ใต้คลิปนี้ด่วนเลยค่ะรองงวดนี้3ตัวตรงอาจารย์ส้มจะแจกเฉพาะคนที่พิมพ์คำว่า4531เท่านั้นค่ะ พอเรามารู้ข้อมูลของปกสลากเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาดูข้อมูลจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างอุตรดิตถ์เหล็กน้ำพีหรือเรื่องเมืองลางศาสตร์หวานบ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของ592ตารางกิโลเมตรจัดเป็นพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่25ของประเทศไทยมีประชากรทั้งหมด 439,629 คนค่ะจัดว่าเป็นลำดับประชากรอยู่ที่70ของประเทศไทยก็ถือว่าประชากรน้อยมากๆเลยนะคะรหัสจังหวัดตรงนี้คือของดีเลยค่ะ53หรือว่า TH53 นั่นเองไปเลย5335ค่ะ เขตการปกครองของจังหวัดอุตรดิตถ์มี9อำเภอ67ตำบล613หมู่บ้านนั่นเองค่ะและข้อมูลทั้งหมดที่วันนี้อาจารย์ส้มเอาข้อมูลมาฝากนะคะก็คือสรุปเลขของจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ใช่อุตรดิตถ์นะคะ3ตัวก็คือ967 613 439 592 2ตัวตรงขอฟันธงเลยนะคะเลข67ซื้อแค่เลข6คู่นี้นะคะเดินไปตามหาลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ได้เลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจอยากให้อาจารย์เน้นเลขให้เหมือนเดิมนะคะเรามีรหัสรวย4531พิมพ์มาเลย4ตัวที่ใต้คลิปนี้ด่วนที่สุดไวที่สุดพี่น้องคนไทยจะปลดหนี้กันทั่วประเทศค่ะเอาล่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะเข้ากลุ่ม VIP อยากจะพิมพ์คำว่า VIP นะคะพิมพ์คำว่า VIP แค่นั้นทุกคนจะได้รับเลข VIP แนวทางรัฐบาลไทยแนวทางหวยลาวแบบฟรีๆให้ฟรีตลอดทั้งปี 2568เอาล่ะทิ้งท้ายกันสักนิดนึงนะคะวันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมาดูข้อมูลผู้ว่าสักนิดนึงค่ะข้อมูลของผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือท่านสิริวัฒน์บุภาเจริญค่ะท่านสิริวัฒน์เกิด16ตุลาคม2507นะคะตอนนี้อายุ60ถึง61ปีค่ะซึ่งตรงด้วยนะเลข61ตอนนี้ตรงกับเลขเด่นของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยที่อาจารย์อ่านข้อมูลมานะคะปกสลากอาจารย์ตี61ให้ด้วยนะคะเป็นผู้ว่าลำดับที่58ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะหน้าห้องผู้ว่าเลย0892030422ค่ะเอาเป็นว่าถ้าข้อมูลเยอะแบบนี้สรุปให้เลยแล้วกันนะคะจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลขผู้ว่าอุตรดิตถ์ใครตามเลขผู้ว่าซื้อเลย 6061 นะคะ 6061 นี่คืออายุ 58 กับ 42 นะคะ 58 กับ 42 ก็คือเบอร์โทรศัพท์กับลำดับค่ะและสุดท้ายก็คือ 7025 เป็นเลขวันเกิดนะคะแล้วก็เป็นเลขของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะคะส่วนตัวอาจารย์ชอบ 42 25 ถ้าใครชอบตัวอื่นก็พิมพ์มาบอกด้วยนะคะแต่ถ้าใครชอบเหมือนอาจารย์ส้มพิมพ์คำว่า 42 กับ 25 มาที่ใต้คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปตอบกลับสำหรับคนที่ชอบเหมือนกับอาจารย์ส้มนะคะ รายการวิเคราะห์ปกสลากทั้งทีแน่นอนว่าจะต้องมีทำนายฝันมาฝากพี่น้องคนไทยถ้าฝันว่าไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะฝันแบบนี้แปลว่าอาจจะมีโอกาสขยับขยายธุรกิจการงานและมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าด้วยนะยิ่งช่วงนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางไกลนะคะก็จะได้รับเรื่องของโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนก็หยิบลอตเตอรี่มาสักนิดนึงค่ะสำหรับเลขนำโชคของฝันนี้ได้แก่เลข5และเลข7นั่นเองนะคะเลข5ที่ควรซื้อก็คือ51นะคะ35และตีเลข2ตัวได้เป็น51 97 47 45 67 65 37แล้วก็35ค่ะ3ตัวตรงคือ957 945 951 417 567และ573นะคะ เห็นหลายตัวแบบนี้หลายคนบอกอาจารย์เลือกไม่ถูกเลยไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีอาจารย์จริงๆก็ชอบอยู่หลายตัว97ก็สวย67ก็ชอบ47ก็มาแรงในงวดนี้เลยนะคะ45ก็เพิ่งออกหวยลาวไปจะซื้อตัวไหนดีเอาเป็นว่าถ้าไม่รู้จริงๆอยากจะปรึกษาอาจารย์ทักมาหาอาจารย์ส้มด่วนเลยนะคะที่แอดส้ม FC ค่ะ ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ย้ำต้องย้ำนะคะแอดส้ม FC เพราะหลายคนเนี่ยเข้าไม่เป็นจริงๆนะคะมีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนแล้วทักมาหาอาจารย์นะคะเพราะว่าอยากจะรู้หวยไทยหวยลาวซื้อตัวไหนเน้นตัวไหนอาจารย์ปรึกษาฟรีเลยตลอด 24 ชั่วโมงเลย ทักก่อนรู้ก่อนนะคะแล้วก็ฝากทิ้งท้ายด้วยสำหรับใครที่พิมพ์ 4531 ปักหลักรอรับความรวยได้เลยเพราะทุกคนที่พิมพ์คำนี้ 4531 ก่อนหวย